กับสวัสดีและยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับและตอนนี้เราก็อยู่กับ ROV กับการแข่งขันของเราผู้เล่นระดับสูงกันนะครับ ให้ความสนใจในแมตช์นี้เนี่ยผมสะดุดตากับเอ่อ carry สองแล้วก็ mage สองนะครับ วันนี้ก็อยากรู้จริงๆเลยว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายชนะผมอัดไปผมก็ลืมแล้ว มาดูกันเลยว่าแมตช์นี้นี่จะมันสักแค่ไหนกันเชียว ขออภัยกับเสียงที่รบกวนด้วยนะบ้านผมมันก็แบบนี้แหละไม่ค่อยสงบเสงี่ยมเท่าไหร่ ก็ถือว่าเป็นสีสันรอบตัวไป ตรงนี้นะผมมากันกล้ายึดพุ่ม L ไปแล้ว แล้ว เอ่อทำไม blue team สองคนนั้นเขายังไม่ออกมาครับเนี่ย เน็ตเขาไม่ดีหรือเปล่า น่าจะเน็ตไม่ดีนะ มากันก้าก็ทำการตี wave creep ไปเรียบร้อยฮะ อะไรยังไงฮะ เดินไป ward blue เลยฮะฝั่งทาง blue team จะรู้ตัวหรือเปล่า เหมือนจะไม่รู้ตัวนะฮะ และเรียนล่างยังไงครับสองหนึ่ง อุ้ยกับโดนนะ แล้วโอ้โหมาเกนก้าเวียดไปสองหลุมแล้วไม่ไม่มีใครเอะใจเลยเนี่ย เขาจะไม่เดินไปดูหน่อยหรือว่าเออมาเกนก้าหายไปไหนโดนเวทหรือเปล่า แล้วมาเกนก้ากับผมนะจะโดนเอา buff คืนหรือเปล่าฮะเหมือนจะเรียกร้องเอา buff คืนนะจะได้ได้หรือไม่ แล้วยังไงฮะ โดนฟลอเรนติโนลำไปเรียบร้อยครับผมมา first blood ฮะโดนไปหนึ่ง kill และมูลาดเข้ามาฮะ หวังจะไล่ไปหรือเปล่าฮะ เอ้าแต่ฟอร์เรนมาดักตรงนี้พอดีฮะ double kill หรือเปล่าเนี่ยเรียบร้อยฮะตามระเบียบฮะ ยังไงฮะ ทำได้แค่มองฮะ เพราะว่าทางฝั่งของ blue team kill ไปแล้วสอง นอกจากการเงินจะห่างก็ในเรื่องของเพื่อนร่วมทีมตอนนี้ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะแล้วจะมีการแก้มือหรือเปล่าจะแก้มือได้หรือเปล่า เอาระแวงเข้าไปทำอะไรตรงนั้นเนี่ย เอ้านี่เขาไม่ดีหรือเปล่าฮะหรือยังไงครับเนี่ยเรียบร้อยฮะ คืออะไรครับเนี่ย โดนโปกไล่นะทางฝั่งของฟอร์เรน และ red team ของผมนะรู้สึกเหมือนจะเปิด Dark Slayer ตัวแรกต้นเกมแล้ว แล้ว blue team ยังไงฮะ โอ้ยโดนโป๊กฮะ เลือดหายไปครึ่งหลอด แล้วไงฮะมูลาดอืม ulti คูไปก่อน และจะลัดได้ไหมไม่ได้ฮะ blue team ได้ไปเฉยเลยฮะเมื่อกี้นี่จังหวะยกนี้น่าจะลัดได้นะ กลายเป็นลัดไม่ได้เฉยเลยฮะ แล้วยังไงดีฮะตรงนี้ตรงกลาง อืมเห็นกล้าโป๊กไปก่อนนะเหมือนเห็นนะ ยังไงตรงนี้จะมีการเกิดไฟกันหรือเปล่า เอาเอลสูมานั่งอะไรตรงนี้ครับเนี่ย เอาตายไหมเนี่ย ลึกไปหรือเปล่าฮะ อุ้ยเกือบ ถ้าโดน stun เมื่อกี้นี่คงจะเรียบร้อยไปแล้ว อ่า โป๊กคืนนะ โป๊กมาโป๊กกลับ ยิงไม่โดนนะ งั้นจังหวะนี้ แวนจะได้หรือเปล่า อุ้ยโคตรแรงเลยฮะลิเลียนาของเรา โป๊กไปทีนี่เกือบตาย และตรงกลางยังไงฮะ ตรงกลาง หมอสังเกตเห็นใน minimap มาเกนก้าจะอยู่ไหม ไล่โป๊กกันไปก่อนนะจังหวะนี้ เนี่ยลิเลียนายังไงฮะ ตาย skill ไหมอืมเกือบตาย damage ไม่พอฮะ ไล่ไปก่อน และเอลสุ เออเขาออกมาลึกเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เออในความคิดของผมว่าเขาออกมาลึกเกินไปนะ อืม ลาดคีบฮะ ลาดคีบป่าแล้วเอาคืนฮะ หนูเหมือนจะยังไม่ค่อยมีอะไรฮะ แต่ว่าป้อมบนเนี่ยมีเรื่องแล้ว เสียไปหนึ่งป้อมแล้ว ทางฝั่งของ red team เอาป้อมไปได้หนึ่งป้อมแล้ว ตรงนี้ยังไงฮะ สามต่อสอง โป๊กนะฮะ แล้วตรงนี้ผมมีการได้ในป้อมฮะ ยังไงเอ่ย และตรงนี้เหมือนจะมีการเกิดไฟกันแน่นอนฮะ สามสามแบบนี้ แล้วแมงก้าวหน้าเข้าไปยืนอย่างนี้นี่จะไม่เป็นไรละ เอาโดนไปก่อนนะ ตายก่อนเพื่อนเลยไหม ไม่ตายฮะ กด ultimate ทันนะผม ทางฝั่งของ carry ของ red team ส่ง ulti มาช่วยได้พอดีฮะ และตรงนี้จะมีการเกิด fight แลกเลือดหรือเปล่าฮะ รู้สึกเหมือนว่าทาง blue team จะเสียเปรียบไหม แต่ว่า red team เลือดก็เหลือน้อยเหมือนกันฮะ แล้วยังไงฮะ เรียบร้อยฮะ ทางฝั่งของ red team kill ไปได้ ฟอร์เรนก็มาเอาป้อมกลางฮะ ส่วนป้อมบนก็ปล่อยไปเลย ยังไงครับเนี่ย เอาได้คาบ้านแล้ว ได้ไหมครับเนี่ย เอาได้ฮะ ได้ทั้งคนได้ทั้งป้อมเลยฮะ double kill ด้วยฮะ อะไรครับ โดนมูลาดปาดเอาคืนไปฮะ ตรงนี้ยังไงครับเนี่ย มีชั้นเชิง เอ้า โดนไปแล้ว ตายเลยไหมเนี่ย เอาไม่ตายฮะเรียนลงช่วยตัน เอาเราฟิกแล้วก็จ่าย skill แล้วก็ตีเข้าไปหนึ่งทีเรียบร้อยฮะ แลกเลือดกันไหมฮะ ไฮไลท์เลยนะเมื่อกี้นี้ ช็อตหายาก ที่ผมกดมาให้ดูนี่ไม่ใช่อะไรฮะ ผมสงสัยว่า เออ มัน carry สอง mage สองสรุปใครป่าอะไรอย่างงี้ ผมก็มาให้ดู ตรงนี้ครับ blue team เอาทางฝั่งของ Dark Slayer ไปเรียบร้อยแล้ว ยังไงตรงนี้มูลาปาดไปฮะเหมือนจะไม่โดนอะไรนะ ตรงนี้ยังไงเรียบร้อยฮะป้อมแตกไปแล้ว รู้สึกเหมือนว่าทางฝั่งของ red team เริ่มจะเสียเปรียบแล้วหรือเปล่าเอ่ย ถ้า blue team ได้มังกรตัวนี้ไปนี่อาจจะตีเสมอกับ blue team ได้นะสำหรับเรื่องการเงิน ดูเหมือนว่าจะสูสีพอสมควรแล้วทางด้านการเงินตอนนี้ ยังไงฮะ red team จะเอาได้หรือเปล่าฮะมังกรตัวนี้มาเกนก้าเข้ามาจ่าย skill ให้ละ เพื่อนก็จ่าย ulti เข้าไปแต่รู้สึกเหมือนว่าจะไม่ได้อะ อุ้ยกับตายตายไม่ไม่ตายอ่ะอือหือ เอลซูอย่างเงี้ยผมหน้าแหลมมาอย่างเงี้ยก็โดนไรสิครับเรียบร้อยฮะตามระเบียบ หน้าแหลมไม่เห็นสังเกตได้ฮะ จริงๆเอลสูนี่วางหมดไว้แล้วก็ไปยืนไปไกลๆมันก็ได้นะไอ้ตรงมุมเมื่อกี้นี้ไม่น่าไม่น่ามายืนนะตรงเอลนี่ เป็นอะไรที่เอลสูเขาผมไม่ค่อยเห็นเลยว่าใครจะมาอยู่ตรงนี้สักเท่าไหร่นะ ถ้าดูใน map ก็น่าจะเห็นนะเมื่อกี้นี้ไม่ไม่ควรยืนนะ ตรงนี้ยังไงฮะ mage กับ carry ครับกด ulti ทันนะสำหรับมาเกนก้า ตรงนี้ยังไงฮะจะมีการเกิดไฟไหม มีแต่การ poke ฮะ อะไรยังไงฮะ จะ poke ฮะจังหวะนี้รอจังหวะเข้าฮะ เอ้าแล้วฟอเรนติโนมาแหลมลำอะไรตรงนี้คนเดียวจะคิวได้ไหมคิวได้ฮะแต่ว่ารู้สึกเหมือนว่าเขาจะมาโดนเพื่อนเขาแก้มือเรียบร้อยฮะล่วงฮะ เข้าลึกเป็นเหตุสังเกตได้ฮะ หิวคิวก็งี้แหละ แต่ก็ไม่เป็นไรถือเป็นการแลกเลือดไปฮะ อ๋อแล้วตรงนี้ยังไงฮะเอลสุเอ้า ร่วงคู่เลยฮะ ตรงนี้ยังไงฮะเขามาสองนะฮะ ซับมาซ้อนไว้ทันนะ ยังไงเอ้ามาเกนก้ามาทำไมคนเดียวครับเนี่ย หวังจะมาป่วนราเขาแต่ว่าเขามาสามฮะ ก็ล่วงกันไปตามระเบียบ แปลกนะ ต้องย้ำนะว่านี่คือการแข่งขันผู้เล่นระดับสูงนะผมไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าเข้าไปดูเพื่อนคนไหนแล้วเอามาให้ดูนะ ตอนเริ่มเกมนี่ปกคลิปทุกคนก็น่าจะเห็นนะว่าเขาอยู่แรงอะไรกันบ้าง แต่การเล่นก็แม่งๆอยู่เหมือนกันไม่รู้ว่าเขาเออฝากตัวแทนคนไหนมาเล่นแทนหรือเปล่า ตรงนี้ยังไงมูลาดเข้ามาได้ฮะมันป่วน blue team คุม object ฮะแต่ชนะครั้งนี้จะเป็นของ blue team หรือเปล่า สกอร์การเงินค่อนข้างนำฮะแต่ score kill นี่เสมอกันฮะ ยังไงเอ่ย ตรงนี้เหมือนจะมีการเกิด fight กันเล็กๆน้อยๆฮะแล้วลีน่าจะ kill ได้ไหมเอ้าไม่ได้ฮะตายฟรี ตรงนี้ยังไงเอลสุเห็นว่าอุ้ยเกือบตายตายเลยไหมตายฮะ เรียบร้อยตรงนี้ยังไงครับป่าคนเดียวฮะ เอ้าแลกเลือดกันไปฮะ ตรงนี้จะมีการเล่นชั้นเชิงกันระหว่าง carry หรือเปล่าฮะ พอรอบที่แล้วก็เห็นเขาเล่นชั้นเชิงกันอยู่นะฮะ เอลสุเอ้าเปียงเอาคืนนะเลือดเสมอเอ้าแต่ตีไม่เร็วเท่าแบบว่า carry ธรรมดา เพราะเอลสูนี่เอ่ออาศัยใช้แบบว่า skill ซูมนะ ยังไงฮะมูลาด จะไปจ่าย ulti ได้ไหมเอ่ยไม่โดนนะ แต่ก็ยังถือว่าโดน Dark Slayer อยู่นะฟอร์เรนดัน wave creep ไปค่อนข้างลึกเลยนะ blue team ยังไงครับเนี่ย จะชนะหรือเปล่า red team จะพลิกได้ไหมเอ่ย ค่อนข้างน่าสนใจถ้าแมตช์นี้มันสูสีกันเหลือเกินนะ ทั้ง score kill และการเงินและมีการเกิด fight ตรงนี้ครับผมนะ มาดูกันว่าใครจะเหลือมากเหลือน้อยและ red team ก็ผมเหมือนจะเหลือน้อยฮะ จะจบเลยหรือเปล่าฮะ หรือว่า red team จะพลิกมาชนะได้ และเสียป้อมกลางไปเรียบร้อยแล้วก็เสีย kill ไปตามครับผมนะเสียทั้งคนเสียทั้งป้อมนะจังหวะนี้ red team จะพลิกสถานการณ์ยังไงครับเนี่ย ตรงนี้ผมนะ blue team นี่เวทป่าแบบว่าหวังไม่ให้ทางฝั่งของ red team นี่ได้ อี เอ็กซ์ พี อะไรไปเลยฮะ บอกเลยว่าเก็บทุกเม็ดฮะ เหมือนว่าทาง red team จะเปิดวอร์ดแล้วเห็นนะเขาจะรู้ตัวโอ้ยลีน่าโป๊ก skill ไปแรงมาก ตรงนี้ยังไงครับ แล้วมูละเอ้าแวนออกไม่ทันนะเรียบร้อยฮะ วิ่งเข้าไปหาเขาเฉยเลยฮะเมื่อกี้นี้ เรียบร้อยไปเลยฮะ ตรงนี้ยังไงฮะมาจ้ามาคนเดียว นามูหลาดเข้ามาอืมนึกว่าจะ ulti ได้ฮะ ตรงนี้ฟอร์เรนมาทำไมคนเดียวฮะเอ้าเรียบร้อยฮะ นึกว่าจะฆ่าฟอร์เรนได้เลยแต่ว่ามีการแลกเลือดกับ mage อย่างลิเลน่าไปฮะ ไม่ทราบว่าเมื่อกี้นี้ item เขามีเคียวหรือเปล่าเขาถึงสามารถได้ลิเลน่าได้นะ อันนี้ทราบไม่ได้จริงๆฮะ ตรงนี้ยังไงฮะ red team จะพลิกมาชนะหรือเปล่า อุ้ยเกือบตายฮะถ้าโดน ultimate เมื่อกี้นี่ร่วงแน่นอนฮะ ยังไงฮะตอนนี้ เสมอสูสีกันจริงๆฮะ อะไรยังไงฮะ เข้าไปไดเรียบร้อยแล้วอุ้ยเกือบตายฮะยังดีที่มีฮิวฮะ ถ้าแวนไม่ได้ฮิวเมื่อกี้นี้รับรองว่าหน้าคว่ำแน่นอนฮะ ยังไงฮะมูลาดเข้ามาไดป้อมได้ฮะ รู้สึกผมว่า red team นี้ต้องเปลี่ยนแผนว่ากลับมากันบ้านแล้วเพราะว่าเขาปล่อยมังกรมาแล้ว ยังไงฮะมูลาด ulti วืด และตรงนี้เหมือน blue team เขาจะคุม object มังกรไปอีกแล้วฮะ เรียบร้อยแล้วก็ได้ไปในสุดฮะ ตอนนี้ score kill กับการเงินนี่ red team นี่เริ่มตกเป็นรองพอสมควรเลยนะฮะ จะพลิกได้หรือเปล่า และมูลาดเขาไปได้ได้ด้วยฮะยังไงฮะ กดแข่งทันด้วยเพื่อนเข้ามาซ้อนทันอีก kill ฟรีฮะเมื่อกี้ แล้วไงผมโอ้ยป่าไล่ไปฮะเกือบตายฮะฝั่งมาจ้า และ ulti ไม่โดนฮะ ถ้าโดนไปมาจ้าน่าจะตายนะ ตรงนี้ red team เก็บ blue team ได้ฮะ blue team เหลือกันสองคนนะจะจบเกมเลยหรือเปล่า ตรงนี้ยังไงมูลาดเข้ามาเคลียร์ wave creep ฮะ หวังไปว่าดัน wave creep ต้องสูงฮะ ยังไงเอ่ยเกมนี่ตึงพอสมควรนะ ไม่ทราบได้จริงๆนะว่าใครเป็นฝ่ายชนะเพราะผมก็ลืมแล้วเหมือนกัน แต่พูดถึงการเงินและสกอร์ตอนนี้ก็สูสีกันมากฮะ ต้องดูให้จบอย่างเดียวผมก็สรุปไม่ได้เหมือนกันว่าใครเป็นฝ่ายชนะผมก็ลืมไปแล้ว ยังไงฮะ jungle เดินมาคนเดียวอุ้ยเกือบไปฮะ แต่เมื่อกี้นี่พลาดเข้าพุ่มมันนี่โดนสี่ลุมหนึ่งแน่นอน และตรงนี้ผมแวนนะโอ้โหเกือบตายฮะติดเคียวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ และตรงนี้โอ้โหเกือบเหมือนกันนะโดนมากันเก้า stack แค่สามเท่านั้นนะ และทางฝั่ง blue team อ้อมหลังครับและตรงนี้ครับผมนะฟอเรนติโนจะเข้าไปลำใส่เขาแต่ว่าเจอเขาตีตายคาป้อมฮะ ถ้านอกป้อมยังพอไหวฮะแต่ถ้าในป้อมนี่ร่วงเป็นธรรมดา ตรงนี้ยังไงฮะอุ้ยเอลสูเกือบแล้วยังไงฮะเรื่องนะเอาพุ่งกลับเข้ามาหาเอลสูเฉยเลยอ่ะเรียบร้อยฮะ สงสัยเมื่อกี้เขาน่าจะไม่เห็นจริงๆนะ
กิน สลายบด
ยังไงเอ้าแล้วเอลซูทำไมมาแอบไปตรงเนี้ยไม่กลัวเหรอ วางวอร์ดฮะ เคลียร์ wave แล้วสำหรับเอลสุแล้ว wave creep ฝั่งฝั่งของ red team นี่เข้ามานัวมากฮะ ชัยชนะครั้งนี้อาจจะเป็นทางฝั่งของ red team ก็ได้นะ เพราะมี wave creep จาก Dark Slayer มาแล้ว และได้ป้อมบิงฮะยังไงฮะแวนฮะโดนไปหนึ่งนัดฮะไปยังบิงโอ้ยเกือบตายเกือบตาย ยังไงเอลสูไล่ทันไหมเหมือนจะไม่ทันนะมาจ้ากันมาพอดีผมนะ ulti เอาไว้ฮะ เรามาใกล้ๆอย่างเงี้ย แหลมอยู่หน้าป้อมฮะ ตรงนี้ผมนะ blue team เริ่มออกมากันแล้ว แล้วตรงข้างบนนั้นรู้สึกเหมือนว่าฟลอเรนติโนจะไล่มูลาไปนะ แต่ดูเหมือนว่าจะคิวไม่ได้ฮะ และตรงนี้ยังไงฮะเห็นไล่มาตั้งนานแล้ว ได้ไหมเกือบฮะ เกือบได้ฮะ ชัยชนะครั้งนี้จะเป็นทางฝั่งของ red team หรือเปล่า และเรียก Dark Slayer มาที่เลนล่างครับผมนะ การ fight ครั้งนี้อาจจะเป็นศึกชี้ชะตาฮะ และจังหวะนี้เกิดการ fight ครับ อยู่มากแปลว่าอยู่รอดครับอยู่น้อยแปลว่าไม่เหลือฮะแล้วตรงนี้อะไรครับเนี่ย เอาแล้วเขาไม่ fight กันจริงๆเหรอเมื่อกี้นี้เอาวิ่งไล่กันแล้วอะไรครับเนี่ย มันมีการละเล่นแบบนี้ด้วยเหรอ แต่ผมว่าผมเห็นบ่อยอยู่พอสมควรนะ เราวิ่งไล่กันไปแล้ว เราไม่เคลียร์ wave creep ไม่ไม่ดันป้อมเหรอฮะ ห่วงคิวคนนะแล้วยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ยเอ้าแลกกันนะ แล้วตรงนี้ยังไงฮะ red team เหมือนจะเหลือเยอะกว่าแต่เลือดนี่เหลือไม่เยอะนะ แล้วมังกรก็เข้าฮะ wave creep ก็โดนกดต่ำชัยชนะครั้งนี้จะเป็นของ red team นะ แล้วมาจ้าจะกันได้ไหมเอ่ยเลือดเหลือแค่ครึ่งเดียวฮะโอ้โหแล้วไม่น่ารอดหรือเปล่าฮะ ยังไงครับ โอ้โหเข้าสองทางอย่างนี้ผมนะเรียบร้อยฮะ ชัยชนะนี้ตกเป็นฝั่งของ red team นะฮะ แม่ ถือว่าแมตช์นี้นี่สูสีจริงๆสมน้ำสมเนื้อถึงแม้ว่า ตัวละครนี่จะเอามาแบบว่าแปลกๆทำให้ผมนี่ถึงกับสนใจคือ carry สอง mage สอง แต่ก็ถือว่าเร้าใจฮะแมตช์นี้ ถึงจะมีบางจังหวะที่เออก็ช่วยให้ผมสงสัยอยู่เหมือนกันก็เถอะนะ และนี่คือสกอร์ดูแล้ว ของที่ออกกับรายละเอียดก็ตามนั้นแหละ โอเคครับผมนะ ก็จบไปแล้วนะสำหรับการงานของเราผู้เล่นระดับสูงฮะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจฮะแล้วก็สามารถโอนเงิน donate ค่าขนมผมได้ข้างใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ งั้นผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ